คุณครูสันธนิต สุวรรณภา ครูแดง เกิดเมื่อวันที่ 29 ตุลาคม พุทธศักราช 2496 ภูมิลำเนา อาศัยอยู่บ้านเลขที่ 416/3 หมู่ที่ 3 ตำบลบ้านกลาง อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนวัดบางคา อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรา ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนพนมอดุลวิทยา อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรา ประกาศนียบัตรการศึกษาวิชาชีพครูชั้นต้น วิทยาลัยครูธนบุรี กรุงเทพมหานคร ศึกษาศาสตร์บัณฑิต เกียรตินิยมอันดับ 2 มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 17 มิถุนายน พุทธศักราช 2517 ประวัติการทำงาน วันที่ 17 มิถุนายน พุทธศักราช 2517 โรงเรียนบ้านโคกเดื่อ อำเภอไพศาลี จังหวัดนครสวรรค์ ทำการสอนทุกวิชา วันที่ 16 พฤษภาคม พุทธศักราช 2520 โรงเรียนวัดกู่คำ อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ ทำการสอนในรายวิชาภาษาอังกฤษ วันที่ 18 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2522 โรงเรียนบ้านแม่ขาน อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ ทำการสอนทุกวิชา วันที่ 16 พฤษภาคม พุทธศักราช 2532 โรงเรียนวัดสองแคว อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่ ทำการสอนทุกวิชา วันที่ 16 พฤษภาคม พุทธศักราช 2545 ถึงวันที่ 30 กันยายน พุทธศักราช 2557 โรงเรียนบ้านสามหลัง อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่ ทำการสอนในรายวิชาภาษาอังกฤษและศิลปะ รวมอายุราชการทั้งหมด 40 ปี ด้วยความเพียรพยายามวิริยะอุตสาหะเสมอมา ผ่านวันที่มุ่งมั่นสู่วันเกษียณที่ภูมิใจ
กว่าจะรู้ใจกัน มันก็นานแสนนาน
ครูวินิตา นาประเสริฐ เกิดเมื่อวันที่ 6 มิถุนายน พุทธศักราช 2497 ภูมิลำเนาอาศัยอยู่บ้านเลขที่ 68 หมู่ 8 ตำบลสองแคว อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่ ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษาชั้นปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่ 7 โรงเรียนบ้านสามหลัง ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนสตรีวัฒโนไทยพายัพ ครูประถมศึกษา ประกาศนียบัตรครูประถมศึกษา วิทยาลัยครูเชียงใหม่ ระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต วิทยาลัยครูเชียงใหม่ เริ่มรับราชการตั้งแต่วันที่ 20 มิถุนายน พุทธศักราช 2517 ประวัติการทำงาน วันที่ 20 มิถุนายน พุทธศักราช 2517 โรงเรียนวัดสองแคว อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ ในสมัยนั้น ตำแหน่งครูจัตวา สอนทุกวิชา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ก และข วันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2521 โรงเรียนบ้านสามหลัง อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ ในสมัยนั้น สอนทุกวิชาชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ปัจจุบันสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 สาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ รวมอายุราชการ 40 ปี ตลอดระยะเวลาที่ท่านได้ปฏิบัติงานในด้านการสอน ท่านปฏิบัติงานด้วยความวิริยะและอุตสาหะเสมอมา
วัน ที่จำต้องจากกันไกล แต่ใจยึดมั่น คืนและวันเดือนผ่าน ไม่อาจเรียกวัน เก่าคืนหวนได้ แต่ใจเรายังมั่นคง ฝากความทรงจำถึงเพื่อนจดจำไว้ เพื่อนยังไม่ลืม
ชีวิตหมุนไปตามวัยเวลา ปีเดือนเคลื่อนผ่านมาหา วัยชราวิ่งตามมาทัน คำว่าเกษียณวนเวียนไม่อาจเปลี่ยนผัน ทางการขีดเส้นเพียงนั้น ต่างหันสู่วันอำลา เป็นครูสอนคนทุ่มทนบนคำว่าให้สอนศิษย์ให้รู้ทางไป จุดส่องไฟให้การศึกษา คนแล้วคนเล่าศิษย์เขาเดินผ่านเข้ามา หน้าที่ครูต้องนำพา จับมือศิษย์ฝ่าข้ามไป
มุทิตาจิตสิทธิ์แด่ครูฉัน ผู้รังสรรค์สอนสั่งหวังเกิดผล ยกวิญญาณด้านจิตใจหัวใจคน จากวังวนหลุดพ้นอวิชชา
เปรียบเรือลำน้อยลอยล่องอยู่ในสายชน ขนส่งผู้คนให้เขาข้ามฝั่งดังใจ แม้คลื่นลมแรงก็พาสิแสงข้ามไว้ หลบหลุมพิษภัย ชี้ให้สิทธิ์รู้ชั่วดี
ครูพรพิมพ์ชัยรักษ์ เกิดเมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2497 ภูมิลำเนา อาศัยอยู่บ้านเลขที่ 35/2 หมู่ที่ 5 ตำบลบ้านกลาง อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ ประวัติการศึกษา ประถมศึกษา โรงเรียนวัดท่าการ และโรงเรียนบ้านทุ่งเสี้ยวนวรัตน์ ระดับใบประกาศนียบัตร วิชาการศึกษา วิทยาลัยครูเชียงใหม่ ระดับประโยคครูพิเศษมัธยม ครุสภาจังหวัดเชียงใหม่ ระดับครุศาสตร์บัณฑิต สาขาการประถมศึกษา สถาบันราชภัฏเชียงใหม่ เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม พุทธศักราช 2523 ประวัติการทำงาน 6 พฤษภาคม พุทธศักราช 2523 ได้รับการบรรจุแต่งตั้ง โรงเรียนบ้านห้วยหินดำ อำเภอดอยเต่า จังหวัดเชียงใหม่ พุทธศักราช 2525 ถึงพุทธศักราช 2533 โรงเรียนบ้านห้วยน้ำดิบ อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ พุทธศักราช 2534 ถึงพุทธศักราช 2549 โรงเรียนวัดทุ่งท้อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่ พุทธศักราช 2550 ถึงปัจจุบัน โรงเรียนบ้านสามหลัง อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่ โดยดำรงตำแหน่งครูชำนาญการ วิชาที่สอน การศึกษาปฐมวัย ชั้นอนุบาลศึกษาปีที่ 1 รวมอายุราชการ 34 ปี ด้วยการปฏิบัติหน้าที่ครูอย่างสมบูรณ์ จากวันวานที่ภาคเพียร สู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ
อำลานักเรียนเพื่อนพ้องพองานหน้าที่ ไปเริ่มต้นใหม่อีกที ในนามคนที่ เกษียณ
ปากกาหัวใจ เขียนชื่อครูไว้บูชาจารึกพระคุณสูงค่า ผู้นำวิชามาให้ เป็นศิษย์มีครูจึงยืนสู้อย่างผู้มีชัย คุณครูชี้นำทางใจ จึงทำให้ศิษย์มีวันนี้ ภาพครูแสนดี ยังติดตรึงที่ดวงใจ เป็นคนผู้มีแต่ให้ มีใจสู้งานเต็มที่ รักศิษย์ทุกคนไม่เคยบ่นจนหรือมั่งมี จับชอบเขียนคุณความดี จับมือชี้คุณธรรม ครูทำงานหนัก แต่ก็รักศักดิ์ศรี พอใจสิ่งที่ตนมีเป็นพิมพ์ดีให้ลูกศิษย์จำ ทุกเส้นทางสู้ศิษย์ยึดครูนั้นเป็นผู้นำคำสอนทุกอย่างจดจำทุกการกระทำเรียนรู้ ปากกาหัวใจ เขียนชื่อครูไว้บูชาบันทึกความดีสูงค่า นำมาเป็นแนวทางสู้ สังคมวุ่นวายขอส่งใจมายืนข้างครูครูยังสังคมจึงอยู่ศิษย์เชิดชูครูในดวงใจ